สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ ติ๋มอยู่ที่คลอง ยี่สิบสาม ตำบลศรีษะกระบือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกค่ะ ตอนนี้นะคะ ติ๋มจะนำเสนอแปลงสวยๆค่ะ นี่คือ โคกหนองนาโมเดลค่ะนะคะ นี่คือเจ้าของนะคะ ท่านได้มาทำบ้านแนวสวนเกษตรนะคะกำลังจะปรับปรุงโครงการของตัวเองนะคะ บ้านในฝันค่ะ บ้านสวนยามเกษียณนะคะ และแปลงที่ติ๋มยืนอยู่ตรงนี้จะน้ำนะคะ จะใสมากเลยค่ะ นี่คือน้ำนะคะ เป็นการขุดบ่อลักษณะเป็นโคกหนองนานะคะ สวยๆ มีน้ำเข้าแปลงนะคะ เพื่อที่จะใช้น้ำในการรดน้ำต้นไม้ค่ะ และที่เรามองเห็นไกลๆนั่นคือวิวเขาค่ะ นี่คือบ้านสวนวิวเขานะคะคลอง ยี่สิบสาม ของเราค่ะ มองเห็นเขาด้วยค่ะ และก็ใกล้จะใกล้ถนน สามพันหนึ่ง หรือว่าองครักษ์ไปที่ถนนรังสิตนครนายกนะคะ ห่างจากแปลงที่ดินของเราไป สามพันหนึ่ง นี่ประมาณ หนึ่ง กิโลค่ะ และจากพิกัดตรงนี้นะคะ ไปมสวก็ประมาณไม่ถึง สิบ กิโลนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่สวยมากๆนะคะ และถนนตรงนี้นะคะเข้ามานะคะ ถ้าหากเข้ามาก็จะผ่านครัวของ อาจารย์ลิลลี่นะคะ เข้ามาที่นี่ก็ประมาณ สอง กิโลค่ะ ไฟฟ้าประปาจะผ่านหน้าแปลงนะคะ ถนนจะกว้างประมาณ แปด เมตรค่ะ ที่นี่เป็นที่ดินที่ราคาจับต้องได้ถูกมากๆนะคะ เราขายที่ตารางวาละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ หรือไร่ละ หกแสน บาทนะคะ ราคาสวยมากๆนะคะ และมีพิกัดใกล้มากๆนะคะ ห่างจากที่ดินของเรานะคะ ที่เราจะมองเห็นด้านนี้นะคะ จะเป็นโครงการของในหลวงนะคะ เป็นที่ดินสองละ เป็นที่ดินสองละ สองร้อยไร่นะคะ เป็นโครงการแก้มลิงนะคะ เป็นสวนของลุงเขานะคะ ที่เขาสร้างขึ้นมามอบให้กับในหลวงค่ะ แล้วก็แปลงตรงนี้ค่ะ ที่ติ๋มจะนำเสนอนะคะ นี่คือพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ค่ะ เราแบ่งขายเป็นแปลงละ สองไร่นะคะ ไร่ละ หกแสน บาทนะคะ สนใจที่ดินนะคะ จับต้องได้นะคะ ไฟฟ้าประปาก็จะผ่านมาหน้าแปลงนะคะ ถนนก็เป็นถนนตรงนี้นะคะ เป็นถนนสาธารณะด้วยค่ะ สนใจทักติ๋มมานะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ที่ดินสวยๆ บ้านสวยๆ ที่มีวิวเขานะคะ รอท่านอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ